นี้พอเรา มีสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นแล้วนะ เราก็คอยสังเกตจิตใจของเรา เวลาเราจะพูดนะ สังเกตตรงที่เราพูดนะ ตอนที่เราคิดตอนที่เราพูด ตอนที่เรากระทำ ตอนที่เราทำมาหากินนะ มันเป็นไป เพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นหรือเป็นไปเพื่อพอกพูนกิเลส อย่างสัมมาสังกัปปะเป็นเรื่องใหญ่นะ แล้วก็ถ้าเราผ่านตรงนี้ได้นะโอ้การภาวนาจะราบรื่นไปเยอะเลย สัมมาสังกัปปะเรียกว่ามีความเพียรชอบนะ ความเพียรที่ไม่ชอบเป็นไง ให้มีความคิดไม่ใช่ความเพียร นี่นะสัมมาวายามะคือเรามีความเห็นถูกรู้ทฤษฎีแล้ว เราก็ต้อง มีความคิดที่ถูกต้อง เพราะก่อนที่เราจะพูดหรือทำถูกหรือผิดเนี่ย มันมาอยู่ที่จากความคิดของเราเป็นเบื้องต้นนะ ถ้าความคิดของเราเนี่ยเป็นความคิดที่เจือ ด้วยราคะโทสะโมหะเนี่ยคำพูดก็จะเป็นไปตามอำนาจราคะโทสะโมหะ นะการกระทำก็จะเป็นไปตามอำนาจของราคะโทสะโมหะ การทำมาหากินก็เป็นไปตามอำนาจราคะโทสะโมหะ อย่างพวกอยากตั้งคาสิโนนะสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้หากินเก่งไหมหากินเก่ง แต่มันเป็นมิจฉาชีพ หรือพวกที่ค้าอาวุธนะ ผลิตอาวุธไปค้านะ แล้วให้คนว่าฆ่ากันอะไรนะ นี่ก็เป็นมิจฉาชีพนะเป็นมิจฉาอาชีวะนะเป็นการประกอบอาชีพ ที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นไป เพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น นี่ก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำก่อนที่เราจะไปทำมาหากินแบบไหน มันเริ่มต้นมาจากความคิดของเราทั้งนั้นนะคิดถูกนะคำพูดก็ถูกการกระทำก็ถูกการเลี้ยงชีวิตก็จะถูก ตรงนี้เป็นการปรับพื้นฐาน ให้เหมาะ กับการที่เราจะก้าวไปสู่การทำวิปัสสนากรรมฐานคือการพัฒนาจิต การพัฒนาจิตเนี่ยจัดอยู่ในส่วนของ สมาธิ นะ มีองค์ประกอบในองค์มรรคมี3องค์ คือสัมมาวายามะ มีใจกล้าหาญที่จะสู้กับกิเลสที่จะพัฒนากุศล อันที่สองก็คือมีสัมมาสตินะ ระลึกรู้ กายรู้ใจของตัวเองทำสติปัฏฐาน แล้วก็สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นของจิต เนี่ยถ้าเราเดินไปในร่องรอยอันนี้นะมันจะไม่ยาก อย่างถ้าเราจะอยากมีความเพียรชอบเนี้ย ใจเราต้องห้าวหาญ ถ้าใจเรายังติดโลกมาก มันไปไม่ได้หรอก ถึงเวลาก็ดูแต่หนัง เมื่อเช้าก็มีคนหนึ่งมาส่งการบ้าน ว่าชอบดูหนัง มันมีบางทีเป็นร้อยตอนอะไรเงี้ยก็ดูหลายวัน ดูทีหนึ่งใจฟุ้งซ่านทีหนึ่งอ่ะ ดูหลายวันก็ฟุ้งซ่านหลายวัน แล้วกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางนะใช้เวลาอีก งั้นอะไรที่มันกระตุ้นให้กิเลสที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น อะไรที่กระตุ้นให้กิเลสที่เกิดขึ้นแล้วรุนแรงขึ้น อันนี้ให้หลีกเลี่ยง นะ ต้องดูตัวเองนะ ทำอะไรแล้วขาดสติก็ไม่เอา ทำอะไรแล้วโลภโกรธหลงเพิ่มขึ้นไม่เอา ทำอะไรแล้วจิตแกว่งไปแกว่งมาฟูแฟบฟูแฟบไปเรื่อยๆก็ไม่เอา